สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเจเจมาแล้วกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจเจต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้กันและกันค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเจมาแล้ว พร้อมกับทีมงานเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะมาถึงบ้านพี่เชฟยันกันแล้วนะคะ ก็ขับรถเลยนิดหน่อยค่ะ เห็นบรรยากาศร้านใหม่ของพี่เชฟยันแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เชฟยันนะคะ ในวันที่เปิดร้านใหม่ค่ะ ดูบริเวณรอบๆร้านนะคะ ก็เป็นบรรยากาศร้านของพี่เชฟยันนะคะ ซึ่งเปิดใหม่นะคะ
นักแสดงนำฝ่ายหญิง
แม่พี่เชฟยันนะคะ ผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีก็มาก่อนนะคะ มาก่อนเวลาค่ะ ก็ชม บรรยากาศร้านนะคะ ก็จะมี บ่าวตันนะคะ นั่งอยู่ด้านหลังแล้วก็ ขุนเดชนะคะ ขุนเดชก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีสงวนมาแล้วนะคะ ก็จะมาร่วมกัน มาพร้อมกับเจเจนะคะ ก็ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ จะทานข้าวเย็นกันนะคะ ก็มีสมาชิกเครือข่ายมาแล้วมาร่วมสมทบกันอีกนะคะ ในช่วงเย็นนี้นะคะ
ก็โมโหนะก็แก้วร้าวอ่ะมันก็ต้องมีอะไรที่บึ้งบั้งบึ้งบั้ง
สงวนมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สงวนมาแล้วนะคะ อันนี้พี่ชัดชายมาแล้วนะคะค่ะ อันนี้พี่เบ่าตันมาแล้วนะคะ พี่เบ่าตันมาแล้วนะคะ
เมโกะ ป้ามาแล้ว แล้วก็ยายนี่
ส่วนทางนี้นะคะจะเป็น แม่หมอมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะแม่หมอมาแล้ว
แม่หมอมาแล้วสวยงามค่ะ วันนี้แม่หมอมาแล้วสวยงามมากค่ะ
เซรั่มของเมโกะค่ะ ใช้เหลือ26ค่ะ
<laughs> วันนี้ เครือข่ายมาแล้วมา ร่วมแสดงความยินดีกับพี่เชฟยันนะคะ
บ่าวตันนะครับ
บ่าวตันนะคะเมื่อกี้ทักค่ะพี่บ่าวตันนะ <laughs> พี่บ่าวตันนะคะมาแล้วมาแล้วของเรานะคะ
สวัสดีนะครับเอาถ่ายกันเลยดีกว่าบ่าวตันมาแล้ว
วันนี้ก็ พี่เชฟยันกำลังสอนงานนะคะ
เป็นที่โทรศัพท์
ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ
มันมีรูปอะไรเต็มหรือเปล่าวิดีโออะไร เราไปลบ
ด้วยกันนานๆนะครับอย่าทิ้งกันไปไหนถ้าใครไปบอกผมด้วย จะได้รับรู้
สำหรับวันนี้นะคะเจเจต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้วและช่องเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะหากผิดพลาดประการใดเจเจต้องขอกราบอภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ